คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับ ก็จะมาไลฟ์สดนะครับ หรือสตรีมนะครับที่ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ วันนี้ก็จะมาสตรีมสดนะครับ แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่นะครับ 16 มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้ผมมานะครับสตรีมสดอยู่ที่นะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ เป็นวันแรกในส่วนของงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้ผมจะมาสตรีมสดนะครับในส่วนของหลัก 10 บนนะครับ ในส่วนของหลัก 10 บน ใครที่เข้ามาชมผมนะครับสตรีมสดอยู่ในขณะนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือใครที่เข้ามาชมผมสตรีมสดย้อนหลังนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ แสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจนะครับ ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมและอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยด้วยนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมต้องขออภัยนะครับ ผมไม่ค่อยได้มาสตรีมสดที่ช่อง YouTube นะครับ ผมไปสตรีมสดที่นะครับ หรือผมไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่เพจนักแสวงโชคคนล่าฝันนะครับ การมาสตรีมสดที่ช่อง YouTube นะครับ มันก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้สำหรับทุกคนที่ติดตามผมนะครับ ผลงานทางช่อง YouTube นะครับ การสตรีมสดในส่วนของหลักต่างๆนะครับ มันอาจจะมองว่าตัวเลขมันเยอะนะครับ ตัวเลข 6 ตัว ตัวเลข 5 ตัว ตัวเลข 4 ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะนะครับ แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีสูตรนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็มีสูตรเยอะแยะมากมาย แต่สูตรมันไม่ได้ว่าจะแม่นเสมอไปนะครับ แต่อย่างน้อยๆการสตรีมสดในแต่ละสูตรในแต่ละครั้ง มันเป็นแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาชมผมสตรีมสดและกดไลค์ให้ วันนี้ในส่วนของหลัก 10 บนนะครับ หลัก 10 บน มันเป็นตัวเลข 6 ตัวนะครับ มันเป็นสูตรที่เข้าติดต่อกันงวดที่แล้วนะครับ พอผมสตรีมสด 10 บน ผมก็จะสตรีมสดหน่วยบนนะครับ มันก็จะพัวพันไปถึงรูด 3 ตัวบนนะครับ รูด 2 ตัวบนล่าง รูด 2 ตัวบนอะไรต่างๆ หลักร้อยบนนะครับ มันพัวพันกันหมดนะครับ อย่างน้อยๆมันก็เป็นแนวทางนะครับ ถ้าท่านดูทุกคลิป ท่านดูทุกการสตรีม ท่านจะเข้าใจเองนะครับ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะสตรีมสดนะครับ ขอสตรีมสดนะครับ ในส่วนของหลักนะครับ 10 บนได้เลยครับ มาชมกันนะครับ มาชมกันครับ นะครับ มาชมกันเลยนะครับ ในส่วนของหลัก 10 บนนะครับ วันนี้กับผมอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับ สตรีมสดที่ช่อง YouTube นะครับ คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ เรามาดูกันนะครับ มันเป็นสูตรที่ง่ายๆนะครับ ที่หลายๆคนชมแล้วนะครับ จะเข้าใจง่ายนะครับ เพียงแต่สูตรนะครับ ผมไม่ขอเปิดเผยสูตรเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าสูตรเนี้ยมันผมขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่ามีคนที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับ ให้กับตัวเองนะครับ โดยที่ไปเรียกเก็บเงินนะครับ สมาชิกที่สนใจนะครับ ในสูตรเนี้ยนะครับ ไปเรียกเก็บเงินในราคาที่สูงนะครับ ดังนั้นผมจึงขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ สูตรของผมไว้นะครับ ไม่ให้ใครรับรู้นะครับ แต่สมาชิกหรือแฟนๆที่ติดตามผมอยู่ประจำนะครับ จะรู้ว่าสูตรเนี้ยนะครับ มันเป็นยังไงยังไงสูตร 10 บนนะครับ ก็พูดกันตรงๆนะครับ ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนสูตรนะครับ มันเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตร 10 บนนี้เข้ามาจากงวดที่แล้ว มาดูกันนะครับ สูตร 10 บน 16 มีนาคม 2565 นะครับ ในส่วนของหลัก 10 บนนะครับ สูตรไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับ ไม่ขอเปิดเผยสูตร สูตรตัวเลขนะครับ ผมเริ่มนะครับ หลัก 10 บนในสูตรที่ดีที่สุด ผมเริ่มจาก 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ ผมเริ่มสูตรจากวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตัวเลข 6 ตัวนะครับ ที่ผมคำนวณได้เนี่ยคือหลัก 10 บน มันมาจากนะครับผลรางวัลนะครับ งวดก่อนนุ้นนะครับ งวดก่อน 1 กรกฎาคมนี้แต่ผลรางวัล 1 กรกฎาคมดูนะครับ 1 กรกฎาคมบวกกันตามสูตรนะครับ บวกกันตามสูตรก็จะได้ตัวเลข 6 ตัวออกมาในงวด 16 กรกฎาคม 64 นะครับ ผลรางวัล 1 กรกฎาคมนะครับ บวกกันตามสูตรได้ตัวเลข 6 ตัวออกมาใน 16 กรกฎาคม 64 นะครับ คือ 789012 ผลรางวัลคือ 72570 นะครับ หลัก 10 บนคือ 2 เห็นไหมครับ มันมานัดนะครับ อย่าเพิ่งตำหนิว่ามันเยอะนะครับ มันจะมีนะครับช่องทางที่ทำให้ตัวเลขแคบลงนะครับ จะมีช่องทางที่ทำให้ตัวเลขแคบลง ทุกคนต้องดูทุกคลิปทุกการสตรีม ตอนนี้ท่านอาจจะมองว่า เอ้ย มันตัวเลขเยอะอย่างเงี้ย ใครๆก็ไลฟ์สดได้ ใครๆก็สตรีมสดได้นะครับ อย่าเพิ่งดูถูก เดี๋ยวผมสตรีมสดหรือผมอัดคลิปลงแต่ละสูตร เดี๋ยวมันไปประกบกันปุ๊บ มันจะทำให้ตัวเลขแคบลงทันทีนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมครับ 2564 นะครับคำนวณได้ 2 3 4 5 6 7 เห็นไหมครับ ผลรางวัลคือ 2 6 1 6 9 10 บนคือ 6 นะครับ 16 สิงหาคำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 ผลรางวัล 75023 เห็นไหมครับ หลัก 10 บนคือ 5 1 กันยายนนะครับคำนวณได้ 789 012 บนคือ 7 เห็นไหมครับ มาตามนัดนะครับ เข้าติดต่อกันนะครับ ใครที่ชมผม stream สดอยู่ในขณะนี้นะครับ อาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมย้อนหลังมานานมาเยอะจังทำไมไม่เอางวดปัจจุบันเลยทำไมไม่เอาหลักสิบบนงวดปัจจุบันเลยทำไมถึงย้อนหลังมานานขนาดนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่านะครับตัวเลขนะครับยิ่งสถิติมีให้เราดูนะครับ ย้อนหลังกลับไปมันทำให้มีความน่าเชื่อถือนะครับ ว่าสูตรนี้มันเดินดีสูตรนี้มันเข้ามาดีนะครับ ดังนั้นก็ขอย้อนหลังนะครับ ในส่วนวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับคำนวณได้ 2 3 4 5 6 7 ผลรางวัลคือ 93590 เห็นไหมครับ หลัก 10 บนคือ 3 1 ตุลาคม 64 คำนวณได้ 4 5 6 7 8 9 ผลรางวัล 17183 เห็นไหมครับ หลัก 10 บนคือ 7 16 ตุลาคม 64 นะครับ หลัก 10 บนที่คำนวณได้ 3 4 5 6 7 8 ผลรางวัลคือ 37238 หลัก 10 บนคือ 7 เห็นไหมครับ ต่อไป 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ หลัก 10 บนคำนวณได้ 8 9 0 1 2 3 ผลรางวัลคือ 0 3 7 9 5 เห็นไหมครับ คือ 3 มี 3 นะครับ สรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ตัวเลข 6 ตัวเนี้ยนะครับ ที่ผมคำนวณได้ในแต่ละงวดนะครับ มันคือตัวเลขหลัก 10 บนทั้งหมดนะครับ คือตัวเลขหลัก 10 บนทั้งหมดในแต่ละงวดนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมาจากตามสูตรนะครับ ผลรางวัลบวกกันตามสูตรนะครับ แล้วก็ถ้า 6 ตัวที่คำนวณได้แต่ในแต่ละงวดนะครับ มันไปพัวพันกับผลรางวัลเห็นไหมครับ ผลรางวัลเนี้ยมันจะมีหลัก 10 บน เห็นไหมครับ บนจะมีตัวเลขอยู่ 3 หลักคือหน่วย 10 ร้อยหน่วย 10 ร้อยหน่วย 10 ร้อยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราคำนวณได้นะครับ ตรงกับผลรางวัลเนี่ยเห็นไหมครับ เราจะได้รับผลตอบแทนทันทีในส่วนของหลัก 10 บนนะครับ อย่ามองว่าเยอะ อย่าเพิ่งมองว่าเยอะ เดี๋ยวพอไปคลิปอื่นๆ มันจะบีบให้ตัวเลขแคบลงนะครับ นี่แค่เอามาสาธิตให้ดูแค่หลัก 10 บน 6 ตัวมันเยอะอยู่ครับ ยอมรับว่าเยอะ เดี๋ยวจะไปประกบชุดกันแล้วท่านจะรู้เองนะครับ มาต่อหน้าที่ 2 หน้าที่ 2 ก็เช่นกันนะครับ หน้าที่ 2 ก็เช่นกันครับ เห็นไหมครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณได้ 4 5 6 7 8 9 หลัก 10 บนคือ 6 เห็นไหมครับ มาตามนัด 1 ธันวาคม ผลรางวัลนะครับ หลัก 10 บนมี 5 เห็นไหมครับ มาตามนัด 16 ธันวาคม ผลรางวัลหลัก 10 บนมี 3 เห็นไหมครับ มาตามนัด 30 ธันวาคม 64 หลัก 10 บนมาตามนัด 6 เห็นไหมครับ เข้าสู่ปี 65 พลาดตั้งแต่ต้นปีเลย คือ 17 มกราคมพลาด 1 กุมภาพันธ์ 65 พลาดติดต่อกัน 2 งวด นะครับแต่หลัก10บนกลับมาเข้านะครับ17 กุมภาพันธ์65นะครับคำนวณได้ 890123 ผลรางวัลเห็นไหมครับ59757มี9หลัก10บนเห็นไหมครับ ต่อไปงวดที่ผ่านมานะครับ1 มีนาคม 2565 ชัดๆครับคำนวณได้เห็นไหมครับ012345 ผลรางวัลคือ90507หลัก10บนมี0นะครับมาตามนัดเลยนะครับ สูตรหลัก10บนนี้2หน้ากระดาษนะครับอาจจะมีพลาดมีหลุดบ้าง แต่17 กุมภา1 มีนา65มาตามนัดนะครับฝากไว้พิจารณานะครับนี่มันเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางอย่างดี ใครจะหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมีตัวเลขในใจนะครับหรือมีเลขดับที่มาตัดชุดนะครับ6ตัวเนี้ยให้มันแคบลงนะครับหลัก10บนงวดประจำวันที่16 มีนาคม 2565นะครับคือ5 6 7 8 9 0นะครับใครมีตัวเลขดีๆใครมีตัวเลขดับก็สามารถนำมาตัดออกได้นะครับใครมีตัวเลขดับแม่นๆนะครับก็สามารถนำมาตัดออกได้นะครับใครที่จะหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับฝากไว้นะครับใครที่จะหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยหลัก10บนถ้าไม่มีนะครับ5 6 7 8 9 0ก็พิจารณาให้ดีนะครับก็พิจารณาให้ดีนะครับหวังว่าสูตรเนี้ยนะครับหลัก10บนแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาล16 มีนาคม 2565เนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะ6ตัวนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ประกบชุดยังไม่ได้ไล่เอาตัวนั้นตัวนี้มาตัดออกอีกนะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับ FC ของผมทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับใครอยากเข้าห้อง VIP นะครับได้ตัวเลขนะครับชุด2ตัวเน้นๆนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับใครอยากได้ชุด2ตัวเน้นๆในลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ1 มีนาคมฟัน7นะครับฟัน7บนล่างมา707เห็นไหมครับล่างชุดเจาะ2ตัวพลาดแต้มเดียวนะครับมันออก71อันนี้07นะครับพลาดแต้มเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับใครอยากได้นะครับชุดเน้นๆแบบนี้ย้อนหลังกลับไป7 กุมภาฟัน9ก็มา9บนเห็นไหมครับชุดเน้นๆมันออก97ผมให้96นะครับพลาดแต้มเดียวอีกแล้วนะครับใครอยากเข้าห้อง VIP นะครับได้ชุดเน้นๆแบบเนี้ยนะครับก็สามารถนะครับทักที่ ID Line นะครับ @422BTGUX ได้นะครับก็สามารถทักที่นะครับ ID Line นะครับ ID Line Account @422BTGUX นะครับใส่แอดด้วยนะครับขอบคุณ FC ของกับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับหวังว่าหลัก10บนงวดประจำวันที่16 มีนาคม 2565 จะเป็นแนวทางให้สำหรับพวกท่าน เป็นอย่างดีนะครับ จะเป็นแนวทางให้สำหรับพวกท่านเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณ FC ของผมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับ จากอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยทางช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆ หรือเวลาที่ผมสตรีมสดนะครับ ที่ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ท่านจะได้รับรู้ก่อนใครนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ วันที่ 1 มีนาคม วันที่ 16 มีนาคม 2565 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปต่อไปจะเป็นหลักหน่วยบนครับ คลิปต่อไปการสตรีมสดครั้งต่อไปก็จะเป็นหลักหน่วยบนครับ